สวัสดีจ้ะทุกคนเข้าป่าไปด้วยกันจ้ะวันนี้เอ่อ ล้างตู้เย็นจ้ะก็จะเอาเห็ดนางฟ้าที่เก็บเมื่อปีที่แล้วมาทำน้ำพริกจ้ะ ก็คือ เอ่อทำน้ำพริกนรกเอ่อปลาดุกจ้ะ น้ำพริกนรกปลาดุกเห็ดน้ำพริกนะเห็ด เขาเรียกอะไรน้ำพริก เห็ดนรกใส่ปลาดุกจ้ะดูบ้าง ก็ นี่น้ำส้มน้ำส้มสายชู เยอรมันจ้ะ Apfel Essig Apple Cider จ้ะเนี่ยจ้ะ นี่ก็คือ เห็ดจ้ะ รวนแล้ว ก็ได้แห้งๆประมาณนี้จ้ะ รวนแล้ว เห็ดนางฟ้าของปีที่แล้วจ้ะเอาเข้าช่องแช่แข็งไว้แล้วก็เอามารวนก็มีผงนัวชูรสของเรา เกลือ พริกทอดเอามาตำจ้ะ แล้วก็กระเทียมเจียวหอมเจียว แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ปลาดุกฟูซื้อมาจากงานไทยจ้ะ ก็ ส่วนหนึ่งน้ำส้มสายชูชูรสเกลือได้ใส่ลงไปในนี้แล้วจ้ะกับน้ำตาลเนี่ยจ้ะ สี่อย่างเนี่ยจ้ะ ใส่ลงไปแล้ว พร้อมกับรวนเห็ดจ้ะให้มันแห้งอะจ้ะเนี่ยจ้ะใส่ลงไปหมดแล้วก็เหลือแต่ พริก กระเทียมทอดหอมเจียว ปลาดุกฟูยังไม่ได้ใส่จ้ะ ก็คือเห็ดเราเนี่ยเราปรุงรสให้พอดีแล้วจ้ะเข้มข้นพอดีแล้วจ้ะก็คือเหลือแต่ ปรุงให้มันเข้ากันแค่นั้นเองจ้ะ มาดูเลยจ้ะว่ามีอะไรจะใส่ลงไปมั่ง อันนี้ปรุงเสร็จสับแล้วจ้ะก็เหลือแต่แค่เอามาผสมรวมกันแล้วก็คนใส่ปลาดุกฟูลงไปเลยจ้ะ คิดว่าจะเยอะปลาดุกฟู โอ้แต่ก็เยอะอยู่นะ อยากลองก่อน แล้วก็กระเทียมเจียวของเราจ้ะใส่ไปเลย พริกอ่ะ ไม่เอา เอาหอมก่อน หอมเจียวของเราจ้ะ ใส่ไป เครื่องหนักๆแน่นๆอย่างนี้เลยจ้ะ ไป ไม่มีใบมะกรูดจ้ะ โอ้ แล้วก็คนให้เข้ากันแค่นี้จ้ะเป็นอันเป็นอันว่าเสร็จสับจ้ะ เพราะทุกอย่าง ปรุงมาหมดแล้วจ้ะ ตอนตอนรวนนะเห็ดอะจ้ะ ชูรส ผงนัว นี่ก็คือ น้ำพริก นรกเห็ดจ้ะ ใส่ปลาดุกฟูจ้ะ รสชาติก็เปรี้ยวหวานเค็มจ้ะสามรส หรือจะเรียกอีกอย่างว่า น้ำพริกเห็ดสามรสก็ได้จ้ะแต่มันมันแห้ง เนี่ยจ้ะ แห้ง ใครได้เห็ดนางฟ้านางลมมาไม่รู้จะทำเมนูอะไรทำอย่างนี้เลยจ้ะ เอาเป็นปลาก็ได้ หรือว่าจะเป็นหมูก็ได้จะมาลวนให้แห้งๆแล้วก็ ทำอย่างเงี้ยจ้ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีของเราละ เดี๋ยวจะชิมให้ดูจ้ะว่าเผ็ดเปล่า คนเข้าป่าไปด้วยกันไม่ชอบเผ็ดแต่สงสัยว่าจะเผ็ดน่าดูเพราะว่าพริก พี่เขาให้มาเผ็ดมาก นี่จ้ะ นี่คือน้ำพริกนรกเห็ดของเราจ้า จ้าใครอยู่ใกล้ๆมาจ้ามาเอาไปไปกินจ้าเอาไปยำข้าวกิน ขยำกับข้าวร้อนๆ โอ้ น่ากินไหมจ๊ะ นี่เลยจ้ะ เน้นๆ ได้ได้เรื่องแล้วจ้ะ เดี๋ยวชิมให้ดูจ้ะ ช้อนเราอยู่ไหนเอ่ย ช้อนก่อน เดี๋ยวลองชิมจ้ะ เป็นยังไง นี่จ้ะ มาชิมน้ำพริก น้ำพริกเห็ดของเราจ้ะ ว่าจะเป็นไง รสชาติเป็นไง เผ็ด อือหือ รสชาติได้แต่จะเผ็ดมากจ้ะหืม ถ้าคนชอบกินเผ็ดก็ว่าโอเคจ้ะ แต่คนเข้าป่าไปด้วยกันหืม เผ็ด รสชาติได้แล้วจ้ะ แต่ว่า เผ็ด <coughs> ยังไงคนเข้าป่าไปด้วยกันก็ต้องขอบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยจ้ะที่เข้ามารับชมคนเข้าป่าไปด้วยกันนะจ๊ะ คนเข้าป่ามา ไม่รู้จะทำอะไร ล้างตู้เย็นจ้ะ ก็เลยนึกได้ลงคลิปทำน้ำพริกเห็ด นรกใส่ปลาดุกฟูให้ให้ผู้ชมดูจ้ะ คนเข้าป่าไปด้วยกันก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนจ้ะ คลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนจ้ะ สวัสดีจ้ะ